วาทกรรมแบ่งแยกดินแดนนะครับเป็นข้อกล่าวหาทางการเมืองที่ถูกสร้างขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อทำลายฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นข้ออ้างในการใช้ปฏิบัติการทางทหารกับผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองแล้วก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งด้วยกัน ดังนั้นการกล่าวหาว่าผู้รักประชาธิปไตยจะแบ่งแยกประเทศของม็อบประชาธิปัตย์และก็รวมไปถึงของเครือข่ายของม็อบนี้จึงเป็นเพียงแค่วาทกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกติดตามได้ในรายงานของทีมข่าว DNN ครับ
แม้ว่าวิญญูชนหรือแม้แต่ผู้ที่ยังพอมีสติสัมปชัญญะอยู่บ้างยังรับรู้ได้ว่าการแสดงออกของประชาชนที่ทนไม่ได้กับความอยุติธรรมในสังคมที่อำมาตยาธิปไตยเกาะกลุ่มทุกกลไกอำนาจรัฐโดยการตัดพ้อด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจลุกขึ้นมาปักป้ายสปป.ล้านนาสปป.ที่แปลว่าสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยหาใช่ชื่อประเทศใหม่ในรูปแบบสาธารณรัฐไม่ได้ต้องการแบ่งแยกประเทศให้ขวานทองของไทยเหลือไว้แต่ด้ามแต่อย่างใด อาจารย์มูฮัมหมัดอินยาส ย่าปรังนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ผู้สันทัดปัญหาความรุนแรงในชายแดนใต้ได้ชี้ให้เห็นว่าการที่ม็อบประชาธิปัตย์นำเรื่องนี้มาบิดเบือนขยายผลตลอดจนขุนพลนายทหารที่ขานรับกลับตอกย้ำความอยุติธรรมที่ดำรงอยู่และตอกย้ำได้อย่างชัดเจนเสียด้วย เมื่อเทียบกับกรณีแกนนำม็อบประชาธิปัตย์หลายคนถูกออกหมายจับคดีกบฏแล้วทหารไม่เคยกระตือรือร้นที่จะออกมาแสดงบทบาท
เมื่อเปรียบเทียบกับว่าศาล ได้ออกคำสั่งใช่ไหมครับศาลได้ ตั้งข้อหากบฏให้กับแกนนำ ของกปปส.เนี่ยและปรากฏว่า ทางผู้มีอำนาจเนี่ยไม่ได้กระตือรือร้นในการที่จะจัดการกับปัญหาเรื่องนี้นี่ก็เป็นมาตรฐานซึ่งผู้คนสามารถมองเห็นได้ว่ามันปฏิบัติที่ไม่มีความเท่าเทียมกัน นะป้ายไวนิลเนี่ยใครๆก็ขึ้นได้นั่นประการที่หนึ่ง นะคือ ศัตรูทางการเมืองก็สามารถที่จะขึ้นป้ายไวนิลแบบนี้ได้ หรือถ้าสมมุติว่า พี่น้องเสื้อแดงเนี่ยเขาขึ้นป้ายนี้จริงๆหมายความว่าไงหมายความว่าเขาสะท้อนความรู้สึกเบื้องลึกของเขา ที่มีต่อสังคมนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการที่จะแบ่งแยกประเทศนี้จริงๆ
นักวิชาการผู้นี้ยังมองว่าทหารเองต้องการนำเรื่องแบ่งแยกดินแดนมาเป็นข้ออ้างในการสร้างอำนาจท่ามกลางการต่อสู้ทางการเมืองของฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังม็อบนกหวีด
คือถ้าไม่มีข้อหาเหล่านี้อยู่เนี่ย ทหารก็ไม่รู้จะนะใช้ เงื่อนไขอะไร ที่ตัวเองจะเอาอำนาจของตัวเองเนี่ยเข้าไปในทางการเมืองหรือเข้าไปในสิ่งที่มันมีการต่อสู้การเมืองกันในปัจจุบันแต่เวลามันมีข้อหาเหล่านี้อยู่เนี่ยทหารก็สามารถที่จะใช้ข้อหานี้ นะครับ สร้างอำนาจขึ้นมาได้ เพราะข้อหากบฏแบ่งแยกดินแดน เนี่ยมันเป็นข้อหาซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจ ของทหารด้วย
ข้อหาแบ่งแยกดินแดนยังเป็นข้อกล่าวหาทางการเมืองเกิดจากอำนาจรัฐรวมศูนย์ที่ต้องการขจัดผู้ที่คิดต่างจากรัฐส่วนกลาง ดูอย่างชายแดนใต้ที่ต้องกลายเป็นสนามรบและยังหาจุดจบไม่ได้ก็มาจากนโยบายรัฐนิยมในยุคมาลานำไทยสมัยจอมพลป.ได้เบียดขับผู้คนในพื้นที่ให้ต้องเลือกว่าจะหนีหรือจะสู้ กว่าจะเข้าสู่เวทีเจรจาก็เลยเถิดมาจนหญิงม่ายและเด็กกำพร้ามีอยู่กว่าครึ่งค่อนเมือง
ใช้นโยบายรัฐนิยม 12 ข้อซึ่งหลายอย่างอย่างเช่นการบังคับให้มีการแต่งกายนะตามแบบที่จอมพลป.ต้องการหรือการให้อะไรการให้ พฤติกรรมต่างๆนะของคนในสังคมนี้ให้มันเหมือนกันกับทางส่วนกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยทางชาวบ้านซึ่งเป็นคนสามจังหวัดเนี่ยเป็นคนมุสลิม เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะยอมรับ กฎต่างๆเหล่านี้ได้ใช้นโยบายในลักษณะที่ว่าเป็นการกดทับเขาเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็ต่อต้าน นะเมื่อต่อต้านปั๊บเนี่ย รัฐบาลก็เลยประกาศว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยมัน มีแนวความคิดที่จะต่อต้านรัฐบาลเป็นกบฏเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้น ก็เพราะอะไรเพราะว่ามันบริบทของการที่รัฐบาลเนี่ยนะ ต้องการที่จะรวบอำนาจจากส่วนกลาง นะ ใครที่ไม่เห็นด้วยกับตนเองนะใครที่ต้องการที่จะต่อต้าน สิ่งที่ตัวเองสิ่งที่รัฐบาลจากส่วนกลางเนี่ยคิดเนี่ย แล้วก็ยัดเยียดข้อหากบฏแบ่งแยกดินแดนให้อันนี้ก็เป็นบริบททางอำนาจอันหนึ่ง นะที่มันเกิดกบฏแบ่งแยกดินแดนขึ้นมานะคือมีการต่อสู้ทางอำนาจการพูดง่ายๆ
ในเมื่อสิ่งที่เห็นและเป็นไปจากการผลักไสให้คนไทยต้องฆ่ากันเองเพียงเพราะหวั่นเกรงจะสูญเสียอำนาจหรือเพราะผู้หนึ่งผู้ใดกระหายอำนาจจนขาดสติอย่างนี้แล้วเหตุใดไม่ตระหนักหรืออยากให้แตกแยกเพราะแตกต่างต่างที่ฝ่ายประชาธิปไตยถูกใส่ร้ายตลอดมาต่างที่อีกฝ่ายทำอะไรก็ได้ไม่มีใครว่า บทเรียนจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาหรือจะไม่มีค่าให้ใส่ใจไม่มีใครคิดไปแบ่งแยกให้ประเทศแตกสลายมีแต่คนต้องการปกป้องประชาธิปไตยที่พร้อมจัดตั้งสมัชชาที่ปรากฏออกมาให้เห็นดังนั้นผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายจงหยุดและอย่าผลักไสให้แบ่งแยก วิทยวัฒน์มณีจักรถ่ายภาพ วิสรุตบุญญารายงาน